สวัสดีครับ ผมนาย Thiramet Ketphrom และนางสาวชนิกานต์ บุญเครือพวง ใบงานที่ 8 ให้นักศึกษาออกแบบ Ladder Diagram พร้อมทั้งออกแบบ HMI ให้มีการแสดงตามของ TIMER
อ๋อ G อันนี้ G 3
Start
อันนี้ G 2โอเค หนึ่งสอง
Start คือ x 0ครับ Stop คือ
G 1 แทนด้วย
x 1
Y 2ครับ
R คือ y 1
Y 1แทนด้วย Y 3ครับ
ไฟแดง y 3ไฟเหลืองแทนด้วย
R 1 แทนด้วย Y 4ครับ
y 3 G ไฟเขียวแทนด้วย y 2ครับ
นี่อะไรเนี่ย อ๋อไม่เปิดเทียบอย่างนี้เลยจบ
เมื่อสตาร์ท
กด
ไฟแดงทำงาน 8 วิ
อะไรเนี่ย
และ
GR อ๋อ GR
ไฟเขียวทำงาน 5 วิ
มันก็กดอันอื่น
และไฟเหลืองทำงาน 3 วิ และไฟแดงทำงานต่อ 8 วิ
อันนี้
ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับ
GR 3แทนด้วย Y 11